ใช้กะปิอย่างดีค่ะ 1ช้อนโต๊ะ เอาไปห่อกับใบตองนะคะ เวลาห่อใบตองเราจะใช้ด้านมันของใบตองนะคะ สัมผัสกับกะปิค่ะ แล้วก็ ลองสักประมาณ 3 ชั้นนะคะ กัดหัวกัดท้ายป้องกันที่จะกะปิทะลักออกมานอกใบตอง แล้วเอาไปนาบกับกระทะ ด้วยไฟอ่อนค่ะ นาบกับกระทะจนกระทั่งใบตองเนี่ยกรอบเหลืองเลยนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นกะปิโชยขึ้นมา อย่าให้นานไปกว่านี้นะคะ เพราะว่าถ้านานไปกว่านี้กะปิก็จะไหม้ค่ะ ใช้กระทะใบเดิมนะคะ ไม่ต้องล้างค่ะ เอากุ้งแห้งนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดสัก 2-3 น้ำค่ะ แล้วก็นำไปคั่วกับกระทะค่ะ ด้วยไฟอ่อนค่ะ คั่วไปจนกว่ากุ้งจะกลับมาแห้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องให้สุกมากค่ะ เอาแค่พอส่งกลิ่นหอมๆก็พอค่ะ เนื่องจากว่ากุ้งแห้งเนี่ยเป็นกุ้งดิบที่เขาเอามาตากแห้งค่ะ ถ้าเราเอาไปใช้เลยเนี่ยมันอาจจะปนเปื้อน เพราะนั้นก็การคั่วไฟคือการฆ่าเชื้อโรคระดับหนึ่งนะคะ น้ำปลาหวาน ดั้งเดิมเขาไม่ใช้กุ้งแห้งนะคะ สมัยก่อนเราจะใช้ปลาฉลาดย่างรมควันหรือไม่ก็ปลากรายค่ะ ย่างรมควันให้แห้งแล้วเราก็เอามาแกะโขกทั้งเนื้อและกระดูกค่ะ แล้วก็เอาไปใส่น้ำปลาหวานค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เนื่องจากว่าบ้านเมืองเปลี่ยนไปปลาฉลาดกับปลากรายก็หายากแล้วในย่านนี้ค่ะ ค่ะกระทะใบนี้เราก็จะใช้เคี่ยวน้ำตาลต่อเลยนะคะ เราใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะ 2 ขีด เราก็ใช้น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะค่ะ เปิดไฟอ่อนๆค่ะ ให้น้ำตาลละลายเองเราไม่ต้องคนนะคะ พอน้ำตาลละลายแล้ว แล้วก็มีฟองขึ้นมาละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะ น้ำตาลได้ที่แล้วเราใส่กะปิที่เราหน้าไฟไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ตะหลิวค่ะ ยีกะปิให้ละลายตัวให้เข้ากับน้ำตาลค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเคี่ยวต่อค่ะ การเคี่ยวกับกะปิเข้ากันดีแล้วเราก็เติมน้ำปลานะคะ เป็นน้ำปลาอย่างดีลงไป2ช้อนค่ะ เคี่ยวต่อไปจนกระทั่งได้น้ำปลาหวานที่มีลักษณะเหนียวยืดเลยนะคะ สูตรนี้เราไม่เติมน้ำเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่แบะแซให้เหนียวเลยค่ะ เป็นความเหนียวจากการเคี่ยวน้ำตาลให้เป็นคาราเมล น้ำตาลฟูขึ้นมาแบบนี้เราก็ปิดไฟได้ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครต้องการเหนียวมากกว่านี้ก็เคี่ยวต่อ แต่ถ้าใครต้องการให้ใสกว่านี้ก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ปิดไฟแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปเตรียมเครื่องสำหรับโรยหน้าน้ำปลาหวานค่ะ กุ้งแห้งที่เราคั่วความร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอามาโขลก ค่ะ หรือใครจะปั่นก็ได้ แต่ถ้าปั่นนะเนื้อมันจะละเอียดเกินไป มันไม่มีชิ้นของกุ้ง ก็ อันนี้ทำน้อยๆก็โขลก ถ้าทำเยอะๆก็อาจจะปั่นก็ได้นะคะ ค่ะ แหลกประมาณนี้พอนะคะ ไม่ต้องให้แหลกละเอียดมากค่ะ พอให้เวลาเรา จิ้มน้ำม่วงลงไปแล้วให้มีชิ้นของเนื้อกุ้งติดมาบ้างค่ะ แล้วก็ตักเอามาพักไว้ก่อนค่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบกันระหว่างรสชาติของกุ้งกับปลากรายหรือปลาฉลาดย่างลมควันนะคะ เขาบอกว่าปลากรายหรือปลาฉลาดอร่อยกว่ากุ้งเยอะเลยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้แถวนี้ไม่มีแล้วค่ะ สูญพันธุ์ไปเลย นะคะ แล้วก็กลายเป็นของแพงและหายาก เมื่อก่อนเป็นของราคาถูกค่ะ เพราะว่าแถวนี้ทุกบ้านจะมีบ่อน้ำ มีสระน้ำ แล้วก็จะวิทย์บ่อ แล้วก็จะได้ปลาเหล่านี้ เขาก็จะเอามาย่างและลมควันเก็บเอาไว้เป็นประกอบอาหาร ได้นานๆค่ะ ถ้าได้เป็นปลาย่างจะดีมากเลย เพราะมันจะหอมกว่ากุ้ง
และการดื่มน้ำ
พักกุ้งไว้เราก็มาซอยหอมต่อค่ะ การซอยหอมน้ำปลาหวานนะคะ เราไม่ซอยตาม
เป็นอุบาสิกา
ขวางหัวนะคะ เราซอยไปตามแนวหัวหอมเลยค่ะ
ผู้มีพระจักษุ พระยศ 227 ถึง 228 พระบุญนั้น ผิวพรรณดิฉันจึงงามเช่นนี้ และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทิศอย่างนี้ โสนทินนาวิมานที่ 6 จบ ของพระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า 198 แม่โคได้ขวิดนางตาย
ค่ะพริกที่ใส่น้ำปลาหวานนี่ไม่ควรใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ เพราะว่ามันจะเผ็ดเกินไปเราใช้พริกขี้หนูจินดา อันนี้ที่ต้นเก็บมาเป็นพริกขี้หนูจินดาค่ะกำลังใหม่ๆสดๆเลยมีความหอมมากค่ะ แล้วก็พริกจินดาจะดีอย่างหนึ่งคือเขากรอบ
หาพระมหาโมค
แล้วไม่เผ็ดมาก มะม่วงนี้เราจะใช้มะม่วงอะไรก็ได้นะคะ คือน่าจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานค่ะกำลังดี แล้วจะทานได้เยอะๆค่ะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้มะม่วงค่ะ น้ำปลาหวานนี้ใช้จิ้มกับอะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นส้มโอก็ได้ชมพู่ก็ได้ ผลไม้อะไรก็ได้ค่ะ ที่มีลักษณะเปรี้ยวๆอมหวานนะคะ เวลาเราหั่นมะม่วงเนี่ยให้เลือกมีดที่มีลักษณะใบมีดบางๆนะคะ อย่าใช้ใบมีดที่ มีสันหนานะคะ เพราะว่าถ้ามีใบมีดที่บางเสมอกับตั้งแต่สันมีดกับคมมีดเนี่ยเสมอกันจะทำให้หั่นออกมาแล้วเนื้อไม่เป็นคลื่นค่ะ ค่ะมาจัดจานค่ะ เราก็ปรุงน้ำปลาหวานค่ะ โดยการน้ำปลาหวานที่เคี่ยวไว้นะคะ เราก็มาเติมหัวหอม เติมกุ้งแห้ง แล้วก็พริกขี้หนูโรย พริกขี้หนูใช้2ชนิดค่ะ ใช้พริกขี้หนูแห้งซอยกับพริกขี้หนูสดซอยนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นน้ำปลาหวานสูตรดั้งเดิมที่ คนย่านนี้เขาทำทานกันในสมัยก่อนนะคะ ซึ่งสมัยนี้ก็มีสูตรมากมายค่ะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไป บางคนก็เอาหัวหอมลงไปเคี่ยว เอากุ้งลงไปเคี่ยวด้วย ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ตอนนี้ก็เป็น ทางเลือกอีกทางหนึ่งในการทานน้ำปลาหวานให้มีความแตกต่างนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ ให้เกียรติรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปอื่นๆได้จาก End Screen แล้วก็จาก วิดีโอแนะนำด้านบนขวามือนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ